ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนช่องสูตรเด่นพารวยนะครับ วันนี้ผมก็เด่นนำมาตัวเลขนะครับจับชุดนะครับสองตัวนะครับสองตัวบนล่างนะครับนำให้ท่านสมาชิกได้เอาเป็นเป็นแนวทางนะครับ ครับก่อนอื่นก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ งวดที่แล้วก็ มีเข้าไม่หลุดนะครับก็ ก็ว่าไปตามสูตรนะครับเพราะตัวเลขก็เราก็เอาตัวเลขเก่านะตัวที่ออกมาเราก็เอามาคำนวณนะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่ก็ ดูเป็นแนวทางนะครับเผื่อชอบนะครับ ครับก็มาดูเลขวิ่งกันก่อนนะครับเลขวิ่งที่ของเราได้ทำมานะครับผมยังไม่จับคู่จับชุดนะครับอันนี้ก็เราได้มานะครับ เราใช้นะครับแปดบวกสองนะครับหลักร้อยบวกหลักหน่วยบนนะครับคือสองนะครับสองบวกแปดเราก็ได้มาที่เลขศูนย์นะครับ ศูนย์บวกแปดนะครับเราก็ได้มาที่เลขแปดนะครับ เพิ่มแต้มจากศูนย์มาเป็นเลขหนึ่งนะครับเราก็ เลขที่วิ่งมานะครับเป็นเลขวิ่งนะครับก็ได้ศูนย์กับหนึ่งตัวเลขที่ออกมาก็คือหกศูนย์ห้าล่างหนึ่งหกนะครับเราก็เข้ามาที่ศูนย์และหนึ่งนะครับ และต่อมานะครับก็เหมือนเดิมนะครับเราใช้หกนะครับ บวกห้านะครับห้าบวกหก หกบวกห้านะครับก็ได้มาที่เลขหนึ่งนะครับ แล้วก็หนึ่งมาบวก หกนะครับเราก็ได้มาที่เลขเจ็ดนะครับส่วนด้านนี้นะครับหนึ่งเพิ่มแต้มมาเป็นสองนะครับเลขที่ออกมาคือห้าสามศูนย์ล่างหกสองนะครับเราเข้ามาที่เลขสองนะครับ รู้สึกว่าจะเดินแถวเดียวนะครับตัวเลขนะครับ อันนี้ก็ห้ากับหกนะครับก็เข้ามาที่สี่ห้าสามนะครับแล้วเข้ามาที่เลขห้านะครับ และต่อมาครับได้มาที่เจ็ดและแปดนะครับเลขที่ออกมาก็เจ็ดแปดสองล่างหกเจ็ดนะครับเข้าบนเข้าล่างนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่จับชุดนะครับ ก็ดูเป็นแนวทางนะครับ และต่อมานะครับก็ได้เก้ามาที่เก้ากับศูนย์นะครับเก้ากับศูนย์ก็เข้ามาที่เก้าหนึ่งนะครับรู้สึกว่าจะลงล่างนะครับลงล่างนะครับ และต่อมานะครับก็มาดูกันนะครับตอนนี้จะจับชุดนะครับตัวเลขที่เราจะบวกออกมานะครับได้มาที่ด้านนี้ก็นะครับ สูตรนี้ก็สูตรบ้าบวกนะครับบ้าบวกนะครับรู้สึกว่าจะบวกกันบ้าๆนะครับ ครับก็ สูตรการคำนวณนะครับสี่บวกแปดนะครับอ่าแปดบวกสี่นะครับเราก็ได้มาที่เลขสอง สองบวกสี่นะครับเราได้มาหกนะครับ หกเรามาบวกสองนะครับเราก็ได้มาที่เลขแปดเพิ่มแต้มมาเป็นเก้านะครับ เก้าก็ หกบวกแปดนะครับได้มาที่เลขสี่นะครับตัวเลขที่ออกมาก็คือ แปดหนึ่งสองล่างสี่หกนะครับเข้ามาที่ สี่หกนะครับ สูตรนี้เรียกง่ายๆเรียกว่า สูตรบ้าบวกนะครับบวกกันตลอดนะครับ และต่อมานะครับแปดบวกสองนะครับแปดบวกสอง สองบวกแปดนะครับได้มาที่เลขสองนะครับ ได้มาที่เลขศูนย์นะครับ ผมก็ลืมนะครับได้มาที่เลขศูนย์นะครับศูนย์บวกสองอ่า อันนี้รู้สึกว่าจะพลาดนะครับ ผิดนะครับ ก็ได้มาที่เลขศูนย์นะครับรู้สึกว่ากลับหลังนะครับตัวเลขกลับหน้ากลับหลังนะครับ รู้สึกว่าจะ เราก็ได้มาที่เลข ศูนย์นะครับ ศูนย์มาบวกแปดได้ได้เม็ดแปดนะครับก็วันนี้รู้สึกว่าจะผิดพลาดนะครับ พลาดไปหนึ่งงวดนะครับผมก็คำนวณผิดนะครับ และต่อมานะครับมาดูงวดนี้นะครับงวดนี้เราก็ใช้สองบวกสองนะครับสองบวกสองก็ได้สี่นะครับสี่บวกสองก็ได้หกนะครับ แล้วก็สี่บวกหกนะครับเราก็ได้มาที่ศูนย์ หนึ่งนะครับเพิ่มแต้มนะครับ หนึ่งบวกห้าคงที่เราก็ได้มาที่เลขหกนะครับส่วนด้านนี้สี่เพิ่มแต้มเป็นห้านะครับ เข้ามาที่สี่หกนะครับเข้ามาที่สี่หกบนนะครับ และต่อมานะครับต่อมาก็ สี่บวกหกนะครับสี่บวกหก หกบวกสี่นะครับเพราะว่าเราจะใช้หกมาบวกสี่นะครับหกบวกสี่เราก็ได้มาที่เลขศูนย์นะครับศูนย์บวก สี่นะครับเราก็ได้มาที่เลขสี่นะครับสี่เรามาบวกศูนย์นะครับบวกกันนะครับก็ได้มาที่เลขสี่เพิ่มแต้มเป็นห้านะครับ ห้าบวกห้าคงที่ก็ได้มาที่เลขศูนย์นะครับส่วนด้านนี้ศูนย์ก็เพิ่มมาเป็นเลขหนึ่งนะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับเก้าห้าหนึ่งล่างหกสามนะครับเราก็มาที่ห้าหนึ่งนะครับ และต่อมานะครับต่อมาก็เก้าบวกหนึ่งนะครับเก้าบวกหนึ่ง หนึ่งบวกเก้านะครับก็ได้มาที่เลขศูนย์นะครับ ศูนย์บวกเก้านะครับได้มาที่เลขเก้า เก้ามาบวกนะครับเก้าบวกศูนย์นะครับได้มาที่เลขเก้าเพิ่มแต้มมาเป็นเลขศูนย์นะครับ ศูนย์บวกห้านะครับได้มาที่เลขห้านะครับอันนี้ก็ศูนย์เพิ่มแต้มมาเป็นหนึ่งนะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับเก้าเก้าศูนย์ล่างหนึ่งสี่นะครับเข้ามาที่ศูนย์เก้านะครับเก้าศูนย์ศูนย์เก้านะครับ อ่าและต่อมานะครับต่อมาก็ ตัวเลขของเรานะครับเก้าบวกศูนย์นะครับศูนย์มาบวกเก้านะครับศูนย์บวกเก้านะครับได้มาที่เลขเก้า เก้าบวกเก้าก็ได้แปดนะครับ แปดเรามาบวกเก้านะครับอ่าเราก็บวกกันนะครับสูตรบ้าบวกนะครับบวกทั้งปีนะครับเราก็ได้มาที่เลขเจ็ดนะครับ เจ็ดเพิ่มแต้มมาเป็นแปด แปดบวกห้าเราก็ได้สามนะครับตัวเลขที่ออกมานะครับศูนย์ เก้า เจ็ดล่าง เก้า หนึ่งนะครับเข้ามาที่เก้า เจ็ดนะครับ มาดูงวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับงวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับก็ ใช้ เจ็ดบวกศูนย์นะครับเจ็ดบวกศูนย์นะครับเราก็ได้มาที่เลขเจ็ดนะครับ เพิ่มแต้มมาเป็นแปดนะครับ เจ็ดบวกศูนย์เราก็ได้มาที่เลขเจ็ดนะครับเจ็ดบวกเจ็ดเราก็ได้มาที่นะครับ ได้มาที่สี่เพิ่มแต้มมาเป็นห้านะครับ ห้าบวกห้าก็ได้ศูนย์นะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับก็คือเจ็ด ห้า เจ็ดล่างแปด ห้านะครับเราเข้ามาที่ แปด ห้าแล้วก็ห้า เจ็ดนะครับก็ บนเข้าล่างนะครับ มาดูงวดนี้นะครับงวดนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับ กระดาษก็ รู้สึกว่าจะสุดนะครับ นะครับ เราใช้เจ็ดบวกเจ็ดนะครับเจ็ดบวกเจ็ดนะครับเราก็ได้มาที่สี่นะครับสี่บวกเจ็ดนะครับเราก็ได้มาที่เลขหนึ่งนะครับ สี่นะครับเรามาบวกหนึ่งนะครับก็ได้มาที่ห้าเพิ่มแต้มมาเป็นหกนะครับ หกมาบวกห้าคงที่เราก็ได้มาที่เลขหนึ่งนะครับส่วนด้านนี้ก็เพิ่มแต้มจากสี่มาเป็นห้านะครับเราได้มาที่ สี่ห้านะครับตัวเน้นมาคือสี่กับห้านะครับด้านนี้ก็ได้ห้า หก หนึ่งนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่นะครับ แล้วก็บวกกันมานะครับเราก็ได้มาที่เลขสี่และห้านะครับนี่ก็บวกกันก็ได้เจ็ดและแปดนะครับ ศูนย์บวกเก้าเราก็ได้เก้าแล้วก็ศูนย์นะครับ อันนี้ก็ศูนย์บวกสี่ก็สี่กับห้านะครับเลขก็เข้าเดินนะเข้ามาตลอดเดินดีมาตลอดนะครับเราไปพิจารณาดูนะครับ ครับก็จับชุดไว้ก็มีดังนี้นะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่ก็เอาไปเป็นแนวทางนะครับเผื่อชอบตัวไหนก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ตามตัวเลขของเราก็ได้จัดมาก็มีอยู่นะครับ ก็มีอยู่สี่ ห้านะครับสี่ ห้า สี่ หก สี่ หนึ่งนะครับแล้วก็หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่งนะครับเราจับทั้งหมดเลยนะครับ ห้ามาก็ห้า ห้า ห้า หก ห้า หนึ่งนะครับ ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้าก็รู้สึกว่ากลับในตัวนะครับก็รู้สึกว่า ตัวเลขก็ น่าติดตามนะครับ ก็มีหนึ่ง ห้ากับหนึ่ง สี่นะครับเลขที่สวยนะครับลองไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบนะครับ ครับคลิปนี้ก็คงจะจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ